อ๋อมันเอาถุงออกมา
ลอง
ใส่เสื้อ
สีชมพูไปแล้วจ้า
เหมือนมันโจรมันก็เป็นผู้ชายครับพี่มันก็เอาไปทำไมไม่รู้ของผู้ชายนะ
ตอนนี้ก็ยังงงอยู่
ตอนนี้ก็งงอยู่ครับ
เวลาเดินอาจจะเห็นชัดเลย
มันมองเห็น
จอดจึ๊บ
เนี่ยรถใช่เลย
น่ะคันเดียวกันเลย
สีเดียวกันด้วย
สีโนโน่สีเงิน
เนาะน้ำมนต์นะ
นี่ใส่หมวกกันน็อกข้ามอย่างเยือกเย็น
เหมือนห้องตัวเองอะ
มองซ้ายมองขวา
อ๋อมันเอาถุงออกมา
ลองอายุเยอะนะ
ดูลักษณะดูลักษณะ
รักแต่ในในด้วย สีชมพูไปแล้ว
ใส่เสื้อ
สีชมพูไปแล้วจ้า
ไปแล้วเรื่องห้อง กี่ครั้งวันนี้ไม่พอไอ้ที่ผ่านเราไปเยอะจังวะ
แต่ตรงนู้นเขาน่าจะไม่มีครับมันน่าจะแค่จอดดูมันไม่มี
ไม่จอดแล้วมันดึง
อ๋อ
มันดึง
ห้องไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยพี่หยอยค่อยซูมทะเบียนรถ
ค่อยๆน่าจะค่อยๆถอดออกทีละชิ้น แล้วก็เอายัดใส่เสื้อคลุมมันนะพี่ใส่ข้างในเลย ยัดเสร็จ ถุงเท้าอะไรก็อยู่หมดเสื้อผ้าเต็มนี่ก็อยู่หมดอะพี่
ทำไมเอาไป
ไม่เอาไป
ประเด็นของผู้ชายเลยเนาะ
ครับ แล้วก็หยิบ เลือกยัดใส่เสื้อไป
มันมาเอาห้องนี้กันนะ
ครับ แต่มาสอบถามเขาบอกไม่มีอะไรหายนะครับแต่ในกล้องมันก็หยิบใส่เสื้อมันไปเลย
จอดตรงนี้
ข้ามมาตรงนี้
แล้วก็เดินข้ามมามีรอยเท้าอยู่นะ
ครับ ขับรถตาม
ใช่
ลักษณะก็หุ่นคล้ายๆกันนะพี่เขามีรูปให้ผมดูแต่ผมก็ไม่กล้าอะไรนะ
อืม
ดูจากภาพกล้องวงจรปิดครับมันขับรถชะลอเข้ามาแล้วก็มาจอดตรงนี้ครับ แล้วก็ข้ามมาเอาชุดชั้นในครับ นั่งเอาชุดชั้นในตรงนี้ไป แล้วก็ค่อยๆดันรถไปครับดันรถไปอีกห้องหนึ่ง แล้วมันก็ ไปถอดเหมือนเดิมครับมันไปดูแล้วก็เลือก แล้วก็เอาชุดเข้าไปอีกทีหนึ่ง
คือเรางงไหมเอา
งงครับ
ผู้ชายไป
ครับของผู้ชายด้วยครับ ของแฟนผมก็มี เสื้อในแต่ มันเอาเกงในผมไปทำไมนั่นแหละครับ
คือของผู้หญิงก็อยู่
ของผู้หญิงก็คือเอาไปแล้วครับ แต่ของผู้ชายมันก็เอาไปอีก เหมือนมันโจรมันก็เป็นผู้ชายครับพี่แต่แบบ มันก็เอาไปทำไมไม่รู้ของผู้ชายนะ
คือตอนนี้ก็ยังงงอยู่
ตอนนี้ก็งงอยู่ครับ เมื่อคืนก็ ประมาณ 4-5 ทุ่มครับแฟนผมเขาออกมา เอาชุดชั้นในจะอาบน้ำก็ยังอยู่ ทีนี้ผ่านไป ตื่นเช้ามาช่วงเที่ยงบ่ายๆครับผมออกมาเตรียมอาบน้ำกันมาดูก็ไม่มีแล้ว ของผมเหลือตัวเดียวกางเกงใน